สวัสดีค่ะ ท่านพี่น้องเกษตรกรนะคะ วันนี้ ดิฉันแดง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ซึ่งซึ่ง ได้ อยู่ใน การทดลองและ เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับ การปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่ทำให้ทุกคนเนี่ย ได้ ประจักษ์แล้วว่าการปลูก เมลอน นะคะ ซึ่งเป็นพืชที่ปลูกได้ยากมาก แต่ทำไมถึง ปลูกออกมาได้ สำเร็จนะคะมีมีลายที่สวยงาม
มีแม็กป่ะ เล็บ
เอ่อ
เออเนี่ย
ลองดูได้นะคะน้องติ๊กช่วย เอ่อช่วยช่วย ให้ให้ให้เห็นชัดเจนนะคะ จะออกมาเป็นผลของเมลอนที่สวยงามมีลายนูนสวยนะคะ ซึ่ง ปัญหา ของพี่น้องที่ปลูกเมลอนหลาย farm แล้วประสบปัญหา ตอนท้ายๆนะคะหลังจากที่เลี้ยงดูแล้วก็ ได้ผลผลิตมาแล้วแต่ผลสุดท้ายใกล้จะเก็บเกี่ยว จะเกิดอาการเป็นโรค เหี่ยวเขียวนะคะเป็นโรคเหี่ยวเขียวบ้างเป็นเชื้อราบ้างซึ่งทำให้การเก็บผลผลิตเนี่ย ไม่ได้ นะคะผลอย่างที่ควร อย่างที่ตั้งใจไว้และไม่ได้ตามออเดอร์
ไม่ทันอยู่ไหนทีนี้นี่อยู่นี่สาย
นะคะ
ไม่เป็นไร
บางครั้งการปลูกเมลอน
นี่นี่นี่ไม่เป็นไร
อาจจะ ง่ายหรืออาจจะยากก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญ อีกเหมือนกันค่ะ สำหรับการปลูกเมลอนของศูนย์วิจัยการเกษตรและพัฒนาการเรียนรู้ของอาจารย์ดร Gon Sukkasem ซึ่งมีดิฉันแดง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งและน้องติ๊กนะคะเป็นเป็นเอ่อเป็นผู้ช่วย การปลูกทุกครั้งนะคะ ก็ จะ เอ่อ กระจายข่าวการเรียนรู้ให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกเมลอน
จิ้มลง หูอยู่ข้างในเสื้อนี่
ทุก farm ทั่วไปได้ทราบว่า ปัจจัยที่สำคัญในการปลูกเมลอนนั่นก็คือการเลี้ยงดูและ การ นำสารอาหารที่สำคัญมาใช้นะคะ สำหรับ ศูนย์วิจัยของเรานี่ ใช้ อาร์ ดี นะคะสองห้าห้าหนึ่ง นะคะที่นี่ค่ะที่น้องติ๊กถือนี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นอาหาร เสริมการเจริญเติบโตและ เพิ่มผลผลิต และคุณภาพ นะคะ ทำไมถึงจะต้องใช้ ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพราะว่าผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ได้ผลิต จากนมผึ้ง และผ่านการวิจัย มาแล้วนะคะ จากท่านอาจารย์ ดอกเตอร์ Gon Sukkasem ซึ่งผ่านการวิจัยมาแล้วเรียบร้อย และผ่านการพัชไลท์นะคะ ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ช่วยในการเจริญเติบโตของ เมลอน ได้เป็นอย่างดี ตั้งแต่ การปลูกต้นกล้า การดูแลการเจริญเติบโตนะคะ ฉีดไปที่ฉีดพ่นไปที่วัสดุปลูก ก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนในวัสดุปลูก ทำให้รากของเมลอน ได้ขยาย รวดเร็วนะคะ ฉีดไปที่ลำต้นเพื่อทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ฉีดไปที่ใบ ช่วยให้ใบเกิดการสังเคราะห์แสงได้ เป็นอย่างดี นะคะ ระยะออกดอก อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเรานี่ เอ่อ ถ้าเมลอนนะคะ เริ่มออกดอกเกสรตัวเมีย เราจะฉีดพ่นเลยค่ะ ไปที่ดอกนะคะ หลังจากฉีดพ่นที่ดอกและผสมเกสรเรียบร้อยแล้ว เอ่อ จะเกิดเป็นผลเมลอนนะคะ ลูกเล็กๆ เราฉีดพ่นเนี่ยแหละค่ะ เน้นไปที่ ผลของเมลอนนะคะ ตั้งแต่ ผสมเกสรจนถึง ผลผลิตออกมาแล้วนะคะ เราเน้นเลยค่ะ เน้นดอก เน้น ผลของเมลอนทุกครั้ง นะคะ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์เดียวนะคะ ที่สามารถดูแลพืช ทุกชนิดและรวมถึงเมลอนได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นประจักษ์แล้วว่าเป็นที่ประจักษ์เลยนะคะว่า ขณะนี้ ผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมการเจริญเติบโตและเพิ่มคุณภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เป็นที่รู้จักทั่วไปของเกษตรกร ทุก ทุกๆครัวเรือนนะคะ ทั่วประเทศไทยและ กระจายไปถึงต่างประเทศ จะเป็นทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ แต่วันนี้เราจะเน้นเรื่องการปลูกเมลอน สำหรับอัตราส่วนที่ใช้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเลยนะคะ เดี๋ยวดูที่น้องติ๊กค่ะ อัตราส่วนที่ใช้กับ เมลอนนะคะ อ่าอัตราส่วนเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่สองซีซี อันนี้คือ
สลิง
ซิลิงค่ะ อันนี้คือซิลิงนะคะอ่าน้องติ๊กช่วยดึงมาแค่สองซีซี นะคะ เป็นอัตราส่วนที่น้อยมากนะคะ ทุกครั้งที่ดูแลทั้งการผสมปุ๋ย รดราด วัสดุปลูกตั้งแต่ เริ่มปลูกบำรุงต้นใบนะคะ เราก็จะใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่แหละค่ะ ผสม นะคะ ฉีดไปฉีดไปที่ผสมลงไปนะคะ ในการผสมปุ๋ยของเรา ตั้งแต่ระยะเริ่มบำรุงต้นใบ นะคะสองซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรค่ะ ผสมไปเลยกับปุ๋ย ที่เราใช้นะคะ อาจจะเป็นปุ๋ยเคมีที่เราใช้เอ่อเกี่ยวกับ การดูแลบำรุงต้นใบของ ท่านที่ท่านเลือกใช้นะคะ แล้วก็ จนถึงระยะ สุดท้ายคือเก็บเกี่ยวนะคะสองซีซีเท่านั้น ถ้าท่านพี่น้องเกษตรกรไม่เข้าใจว่าสองซีซี เป็นเท่าไหร่ ไม่รู้จักซิลลิ่งหรืออัตราส่วนซีซีนี้ ก็สามารถ ปรับนะคะใช้ได้ นะ อันนี้คือฝาในของผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง จะมีสองชั้นนะคะ
ใช่
อ่ะ อ่ะปิด ชั้นแรกคือฝาสีเขียว
ฝาสีเขียวนี้
อ่า ชั้นที่สองนะคะ
ฝาสีขาวนี้นะคะ แต่ใช้นิดเดียว
อ่า ใช้เครื่องฝาสีขาวค่ะ ฝาใน นะคะ นิดเดียวเองค่ะ เพียงแค่นี้ นะคะ เอาง่ายๆ แล้วใส่ลงไปนะคะ อันนี้คือ เอ่อ
ใส่ในนี้เลยนะ
ถังนะคะ ถังน้ำที่มีปริมาตรน้ำ สิบแปดถึงยี่สิบ ลิตรนะคะ เพียงแค่นี้เอง ฉีดพ่น นะคะ ไปที่วัสดุปลูก ฉีดพ่นไปที่ลำต้น
ฉีดมา
ฉีดพ่นไปที่ ดอก ฉีดพ่นไปที่ผล นะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าต้นเมลอน ที่เราได้ทำการ เพาะปลูก จะมี เอ่อ จะมีความสมบูรณ์นะคะ ทั้งใบ
ตามลำต้นนี้
ผล ค่ะ ลำต้นนะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่พี่น้อง farm เมลอนทั่วไปเนี่ยจะประสบผล เอ่อ จะประสบผลที่ไม่สำเร็จเลยเกี่ยวกับการเหี่ยวเขียวนะคะ หรือเชื้อราต่างๆ อันนี้เป็น เป็นโรคที่น่ากลัวนะคะ แต่ ถ้า มี ผลิตภัณฑ์ อาหารเสริม นะคะ การเจริญเติบโต อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง แล้ว คิดว่า จะ ดูแล ต้นเมลอนของท่านได้ทั้ง farm นะคะ ทั้ง farm เลยค่ะ ทั้งโรงเรือนได้เลย เพราะว่าบรรยากาศในโรงเรือนนี่จะโล่งนะคะ สบาย ต้นเมลอนไม่เครียด นะคะ
คนดูแลก็ไม่เครียดเนาะ
คนดูแลก็ไม่เครียดค่ะ เพราะว่าระบบหายใจดี แข็งแรงนะคะ สมบูรณ์
ไปดูลูกเมลอนก็สดชื่น <chuckles>
ค่ะ เห็นไหมคะว่าผลเมลอนออกมากลม นะคะ กลมลายสวย นะคะ ลายสวยกลม ลายนูนนะคะ ไม่มี แมลงต่างๆและโรคต่างๆรบกวนเลย จะเป็นไรแดงก็ไม่มีนะคะ เชื้อราที่ลำต้น ที่ใบไม่มีนะคะ ราน้ำค้างก็ไม่พบครั้งนี้นะคะ เพราะว่าการ ดูแลของ ผู้ที่ปลูกนะคะ และ เรามีอาหารเสริม การเจริญเติบโตผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ช่วยด้วยอีกหนึ่งแรง ถ้า คิดว่าการปลูกเมลอนของเรานี่ เป็นการ ท้าทาย นะคะ ในด้านพืชเศรษฐกิจ ในด้านเกษตร นะคะ เราจะมีคุณภาพนะคะ เป็น เอ่อ เป็นการปลูกแบบผ่านมาตรฐานค่ะ แบบ GAP นะคะ ซึ่งทำให้เป็นที่ต้องการของทางตลาด เป็นอย่างดี นะคะ ตลาดที่ต้องการนะคะ ด้านคุณภาพผลของเมลอนคือ หนึ่ง นะคะ น้ำหนัก อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถจะซื้อหาได้ สอง รสชาติหวานหอม เนื้อ เนื้อนุ่มไม่แข็งนะคะ เปลือกบาง นี่ค่ะคือสิ่งที่ต้องการ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ ซึ่งเป็น เป็นที่น่าพอใจว่า เราจะไม่มีสารเคมีตกค้าง ในการปลูกเมลอนของ ของการทดลองใน ศูนย์วิจัย และพัฒนาการเกษตรนี้นะคะ บางครั้ง การเลือก ซื้อของ เอ่อ ความต้องการของ เอ่อ ผู้ที่ต้องการจะลองชิมหรือ ชอบ นะคะ ทดลองได้เลยค่ะนะคะ หรือถ้าลองปลูกก็อย่าลืมนะคะ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเราช่วยได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ซึ่งผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะ และผลิตจากนมผึ้ง ไม่ยากค่ะ ทดลองเลยนะคะ ทดลองใช้นะ สำหรับท่านที่ต้องการปลูกเมลอน ในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะว่าในด้านใบลำต้นและผลนะคะ ก็จะเห็นแล้วค่ะ ว่าออกมาเป็นอย่างไรนะคะ และสำหรับพืชอีกชนิดหนึ่งที่เราได้ปลูกร่วมกับเมลอนนะคะ ก็คือกัญชานะคะ ต้นกัญชา จะทำให้ใบเขียวนะคะ ใบเขียวสวยใบใหญ่ สังเกตที่ยอดเลยค่ะ จะเห็นไหมคะว่ายอดกัญชาจะสูงนู่นแล้วค่ะ ไปหลังคาโรงโรงเรือนแล้วนะคะ
ลำต้นสมบูรณ์
ลำต้นสมบูรณ์นะคะ มีแมลงไหมคะน้องติ๊ก
ไม่มีแมลงไม่ไม่ไม่มีแมลงมารบกวน
ไม่มีแมลงเนาะ เชื้อรามีไหม
ไม่มีจ้า
อ่า นั่นแหละค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ฉีดพ่นเมลอน เราก็จะฉีดพ่นกัญชาพร้อมกันไปเลยนะคะ และพร้อมทั้งสตรอเบอรี่ที่อยู่ร่วมกันในบริเวณโรงเรือนเล็กๆแห่งนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านพี่น้องท่านเกษตรกรที่มีความต้องการจะปลูกเมลอนครั้งต่อไป พิจารณาเลยค่ะ ขอให้มีผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไว้ใช้นะคะ ไว้ฉีดพ่นเอาไว้ผสมร่วมกับการผสมปุ๋ยทุกครั้งนะคะ จะใช้ปุ๋ยชนิดใดสูตรใดก็ตาม รวมทั้งการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ก็เหมือนกัน อย่าลืมนะคะ ขอให้มีผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เอาไว้สักหนึ่งนะคะ บวกเข้าไปแค่สองซีซีเท่านั้นไม่มากไม่น้อยนะคะสำหรับวันนี้ และคลิปนี้จะเป็นคลิปสำคัญค่ะ ขอเชิญท่านพี่น้องที่ได้ปลูกเมลอน พิจารณาดูดีๆอีกครั้งนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าความผิดพลาดครั้งต่อไป รับรองไม่มีแน่นอนค่ะ โรคเหี่ยวเขียวจะไม่มีเลยนะคะ ขอให้ท่านพี่น้องเกษตรกรเชื่อในการทดลองของเราและ สอบถามการใช้หรือการปลูกได้นะคะ ที่ดิฉันแดง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ทุกเวลาค่ะ เราสามารถตอบคำถามให้กับท่านได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้คือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูกอะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
ใส่สารเพื่อ
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เพื่อให้ต้นเขา เพราะว่าการไปปลูกในเมืองหนาวเนาะ
เกษตรกรใหม่
จะให้เราปลูกอยู่ในกรุงเทพมันก็ปลูกได้เราก็เอา
หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง
อยู่ในโรงมาปลูกได้หรือว่ามันเป็นพืชต่างๆที่เราใส่
รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย
ของในโรงเรือนบ่แม่นว่าเราใส่ในโรง ค่ะ แต่ว่ายืนยันว่าเราใส่
อาดีผุดใหม่
น้ำผสมปุ๋ยเราฉีดพวก
มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล
มี สาร ลองเบิ่งเด้อค่ะเผื่อเปิดใจ
เพื่อเกษตรกรไทย
มีพืชผักสวนครัวต่างๆได้หมดทุกอย่างจ้ะ
ทุกคนอยู่ดีกินด
อีย่างที่ได้ได้ชมคลิปเมื่อกี้เนี่ยที่ อ่า พี่แดงมารายงานไป ว่ามีมีกัญชา มีกระท่อม มีเมลอนปลูกอยู่ในโรงเรือนปลูกได้เบิดเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราไปชมกระท่อมกันเลยเนาะ
ไปเบิ่งเบิ่งใบกระท่อมว่าเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ
ไปติดตามคลิปต่อเนาะ
จ้ะ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี
ที่พันหนูอยู่ไหนเมื่อกี้นี่นี่อยู่นี่สาย
ไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว